สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเลย ได้เปิดกิจกรรมฝึกอบรมผู้สูงอายุเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพสาขาการผลิตบล็อกปูพื้น ระหว่างวันที่ 6 ถึง 10 กรกฎาคม 2565 ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติบ้านหมากแข้ง หมู่ 4 ตำบลกกสะท้อน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ให้กับผู้สูงอายุในเขตพื้นที่หมู่ 4 ตำบลกกสะท้อน อำเภอด่านซ้าย โดยมีสมาชิกเข้ารับการฝึกจำนวน 20 คน ตั้งอยู่ที่ ตำบลกกสะท้อน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. เพื่อสร้างความยั่งยืนในการประกอบอาชีพ สามารถพึ่งพาตนเองได้ และสังคมให้การยอมรับในศักยภาพการทำงาน 2. เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เป็นกำลังแรงงานตามความต้องการของตลาดแรงงาน และสามารถนำไปประกอบอาชีพอิสระได้ 3. เพื่อฝึกอาชีพเพิ่มทักษะให้กับกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ ให้มีความรู้ ความสามารถทักษะฝีมือแรงงาน และการเตรียมความพร้อมทางด้านจรรยาบรรณในการประกอบอาชีพเพื่อเข้าสู่กระบวนการทำงาน ตลอดระยะเวลา 5 วัน ผู้เข้ารับการฝึกจะได้ฝึกอบรมความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการผลิตบล็อกปูพื้น การเลือกวัตถุดิบที่นำมาใช้ทำบล็อกปูพื้น การเลือกใช้วัสดุ อุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้และการบำรุงรักษา จากการติดตามผลสำเร็จการดำเนินงาน ผู้เข้ารับการฝึกมีความรู้ความสามารถ เกี่ยวกับการผลิตบล็อกปูพื้นและการเลือกวัตถุดิบที่นำมาใช้ทำบล็อกปูพื้นได้ดีมากขึ้น สามารถผลิตบล็อกปูพื้นได้ตรงตามความต้องการของลูกค้า ทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ สร้างความภาคภูมิใจให้ตนเอง ตลอดชุมชนให้การยอมรับในคุณค่าและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เป็นการต่อยอดการประกอบอาชีพ ยกระดับรายได้และเศรษฐกิจชุมชน ตามนโยบายของกระทรวงแรงงานที่มุ่งให้คนทุกกลุ่มมีงานทำ มีการพัฒนาศักยภาพฝีมือแรงงานให้แรงงานมีความรู้ความสามารถ มีมาตรฐานเพื่อรองรับความต้องการกำลังคนในอนาคต สอดรับกับไทยแลนด์ 4.0